จ้าเอเดี๋ยววันนี้เดินอ้อมไปลูก
ดีค่ะ หนูชื่อน้องเทียร่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนูมาห้องน้ำ หนูมาห้องน้ำเองค่ะ
ตอนหนูไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาหนูปวดฉี่หนูไปห้องน้ำเอง
ไปคุณครูไปด้วย
คุณครูพาไปส่งแล้วหนูฉี่เองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย แล้ววันนี้ได้เรียนอะไรบ้างคะ
เรียน เรียนปิกาจู
เหรอ แล้วอะไรอีกลูก
เอ่อเรียนแอปเปิ้ล
โอ้เหรอ แล้วทำอะไรอีกคะ
เออเออเรียน เรียนมด
เรียนมดเหรอ แล้วอะไรอีกลูก
เออสอนเทียร่าสอนโกเอ็น
เหรอ
โอเว่น
โอ้โอ้เพื่อนชื่อโอเว่นสอนหนูด้วย
สอนหนูด้วยใช่
แสดงว่าโอเว่นเก่งนะสิคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เพื่อนโอเว่นสอนหนูด้วยสอนว่าไงคะ
สอนว่า A B C D A T
เหรอ E D C F G อะไรเงี้ยเหรอลูก โอ้
ใช่ค่ะ
อักษรอังกฤษ แล้วตอนกลางวันหนูกินข้าวกับอะไรคะ
แอปเปิ้ล
มีแอปเปิลด้วย แล้วก็ข้าว
ข้าวเอิ่มข้าวน้ำซุป
รู้มีน้ำซุปด้วย แสดงว่าต้องเป็นข้าวผัด ข้าวผัดอะไรเอ่ย
ข้าวผัดข้าวผัดเอิ่มไม่รู้อ่ะค่ะ
ข้าวผัดมีเนื้อกุ้งไหมคะ มีเนื้อไก่ไหมคะ
นี่ค่ะทำไมเขามีเบบีอ่ะ
โอ้อันนั้นในข่าวเขาเขาท้องอะลูกเขาท้องเขาถ่ายถ่ายคลื่นไฟฟ้าดูท้อง ดูน้องในท้อง ใช่ค่ะอ่ะเรามาคุยกันต่อค่ะลูก เวลาหนู แล้วตอนบ่ายหนูทำอะไรมั่ง
หนูทำนอนหนูนอน
โอ้หนูได้นอนเหรอ แล้วหนูงอแงร้องหาแม่เปล่า
งงแงหามามี
ร้องด้วยเหรอ
ร้องแช่
ทำไมร้องวันที่สองอะ
ร้องฉันที่สองหนูร้องหามามีอ่ะ
ทำไมเหรอลูก เหรอทำไมล่ะ
หามามี
ปกติหนูจะไม่งอแงนะตอนกลางวันหนูร้องหาหมามีเหรอ
ใช่
ตอนนอนเหรอลูกหรือตอนไหน ตอนเรียนหรือเปล่า
ตัวเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาคุยดีๆก่อนลูก
ตัวเรียนค่ะ
ฮะ
ตัวเรียนค่ะ
ตอนเรียนหนูร้องหาหมามี
ค่ะ
<laughs> คิดว่าร้องหาตอนนอน เพราะตอนนอนหนูจะกอดหมามี ไม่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 ได้ร้องตอนนอนใช่ไหมลูกหรือนอนตอนเรียนร้องตอนเรียน แล้วเพื่อนคนอื่นเขาไม่หัวเราะเยาะหนูเหรอลูก
ไม่หัวเราะ
เหรอเพื่อนคนอื่นงอแงเหมือนเทียร่าไหมล่ะ หาหมามีอ่ะ
เออน้องโอเว่นร้องไห้
เหรอแล้วใครร้องอีกลูก
เออไม่รู้อ่ะ
เหรอแล้วน้องแพรวาเพื่อนหนูล่ะ
เพวาอ้าวเพ เทวาเออเทวาร้องไห้
<laughs> ร้องไห้เหมือนกัน
ใช่
เออแล้วตอนเลิกเรียนนี่ คุณครูมาส่งหนูไหมคะ
เออส่งค่ะ
เหรอใครไปรับหนูเมื่อตอนเย็นเนี่ย
เออมามี
มีคุณยายไปด้วยไหมคะ
ไปด้วยค่ะ
คุณยายก็ไปด้วยเหรอ ว้าวดีจังเลยคุณยายไปรับไปส่ง ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วป้านาเหรอลูก
ป้านาไม่ส่ง
ป้านาไม่ส่ง
ป้านาทำงาน
ป้านาทำงานป้านามาแต่เช้าไหมลูก
มาแต่เช้า
ตอนเช้าป้านามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยายตื่นไม่ทันเลยอ่ะ มะ <laughs> เทียร่าไปก่อนไม่ได้มีเพื่อนเล่นเลย เทียร่าไปเล่นที่โรงเรียน ยายไม่มีเพื่อนเล่นเลยอ่ะ
มีแล้วเนี่ยหนูไป
อืม
หนูไปกลับมาแล้วเนี่ยหาเยี่ยมหมอแล้วเนี่ย
เออ เออไปเล่นเป็นเพื่อนยายหมอเหรอ
ใช่
อืม แต่ว่าหนูก็ไปโรงเรียนทุกวันไงตอนกลางวันยายไม่มีเพื่อนเล่น
หนูมาแล้วเนี่ย
เออเราจะเล่นอะไรกันดีล่ะคะ
เล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบ แล้วไปโรงเรียนหนูได้เล่นเกมกับเพื่อนยังลูก
เล่นเกม
เล่นยัง
เล่นแล้วค่ะ
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เกมช้าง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 เนี่ย
เหรอ โอ
ช้าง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 
้ แล้วหนูได้พาเพื่อนเล่นมอนซ่อนแอบไหม มอนซ่อนแอบงูกินหาง ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีๆ
เรื่อง ดีๆเดี๋ยวจะตีหลัง
ฉันจะตี หลังแต่ <laughs> โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ เอาแล้วบอกบอกบอกเพื่อนๆก่อนลูกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เพื่อนๆที่รัก เจอกันที่โรงเรียน บายบายเพื่อนก่อนแล้วลูกแล้ว
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
<laughs>